ข้อที่เจ็ดไม่ลุอำนาจแก่อคติทั้งสี่ คำว่าอำนาจแก่อคติทั้งสี่ก็คือฉันทาคติ โทสาคติ ภยาคติ และโมหคติ ก็คือว่าไม่ทำอะไรเพราะว่าดูแลรักษาผู้ป่วย เพราะเพราะรัก เพราะโกรธ เพราะกลัว หรือเพราะหลง ต้องทำใจเป็นกลาง วิเคราะห์โรคตามที่โรคเป็น วิเคราะห์ความเจ็บป่วยตามที่ผู้ป่วยเป็น ไม่ได้เอาเรื่องของความรัก ความโลภ ความโกรธ ความกลัว ความหลงเข้ามาประกอบการตัดสินใจในการดูแลรักษาผู้ป่วย ข้อที่แปด ก็ย้ำว่าไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมแปด คำว่าโลกธรรมแปดเนี่ยเขาเรียกว่ามีทางชอบ สี่แล้วมีทางไม่ค่อยชอบอีกสี่ทางชอบคือเลยมีลาภมียศ มีสรรเสริญมีความสุข ส่วนอีกสี่ก็คือเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาความทุกข์เห็นไหมฮะเราก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ซึ่งข้อนี้เนี่ยแพทย์แผนไทยที่เรียนทางแพทย์แผนไทยจริงๆก็ควรจะต้องปรับตัวปรับใจได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถือหลักของไตรลักษณ์เช่นกัน ก็คือไม่ว่าจะเป็นโรค หรือตัวคน หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในชีวิตของผู้คนเนี่ยมันจะเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนี่ยเรียกเป็นภาษาทางแพทย์แผนไทยว่าเป็นชาติจรณะแล้วก็ผินนะ ข้อที่เก้าเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นหลักธรรมที่สำคัญเลย คือมีหิริโอตตัปปะ ก็คือมีความละอายและเกรงกลัวต่อบาปไม่ทำบาปไม่ทำของไม่ดีไม่ทำเรื่องไม่ดีทำแต่สิ่งดีๆไม่ว่าจะเรื่องที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยหรือเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยเป็นการประพฤติปฏิบัติโดยปกติของตัวหมอเองเราก็จะเห็นว่า หมอพื้นบ้านหรือแพทย์แผนไทยสมัยก่อนเนี่ย วันพระเนี่ยเขาจะหยุดเขาจะหยุดไปไหนหยุดไปวัดหยุดไปทำบุญหยุดไปนั่งสมาธิบำเพ็ญภาวนาถือศีล